จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะ ค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำเห็ดเข็มทองผัดกะปิใส่หมูสับอ่านี่เพื่อนๆเคยประสบปัญหาไหมเวลาผัดเห็ดเข็มทองแล้วน้ำท่วม การเป็นบ่อยการก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมเนาะอะไรเงี้ยตอนที่การยังผัดไม่เป็นผัดไม่ได้ผัดทีไรน้ำท่วมเห็ดมองไม่เห็นเห็ดเลยโอ้แล้วก็เขาจะไม่มีความน่ากินเลยอะมองตรงไหนก็ไม่น่ากินอะด้วยน้ำที่เขาเยอะอะเสร็จแล้วทีนี้การมีวิธีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวการจะมานำเสนอกันนะคะนี่การจะใช้เห็ดเข็มทองนะคะเป็นกอกอแบบนี้เลยค่ะนี่ได้มาเป็นกอนะอย่าฉีกอย่ากระจายให้เขาอ่าแหลกเหลวนะการจะให้มีความติดเป็นกอกออย่างนี้เพื่อที่ว่าตอนกินอ่ะจะได้กินแบบกอแบบพอดีคำล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะพักสะเด็ดน้ำการใช้วันนี้ประมาณสองขีดอันนี้เป็นหมูสับค่ะการสับเองนะเป็นหมูสับประมาณหนึ่งขีดค่ะเพื่อนๆอาจจะไม่ใส่ก็ได้นะตัวนี้แต่ว่าเมนูนี้ชื่อว่าเห็ดเข็มทองผัดกะปิใส่หมูสับต้องใส่ค่ะอ่า <laughs> กระเทียมตบกระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ สามสี่ กลีบนะคะการตบการทุบเบียนแบนประมาณนี้พริกตบนะคะพริกจินดาแดงพริกขี้หนูแดงแล้วแต่ชอบเลยค่ะความแซ่บนะแล้วก็กะปิค่ะผัดกะปิให้หอมกะปิค่ะใส่กะปิครึ่งช้อนค่ะไปค่ะลงมือทำกันเลยค่ะกะปิใส่ชามเลยค่ะกะปิของการน่ะไม่เค็มมากนะก่อนอ่ะอยู่บ้านเนาะเบื่อเบื่อกับข้าวเนี่ยสมัยเด็กๆอ่ะแม่เอากะปิให้ขยำข้าวกินอ่ะเอากะปิไปปิ้งก่อนนะปิ้งกับห่อใบตองแล้วก็ไปปิ้งแล้วก็มาคลุกข้าวกินอือหืออร่อยมากอร่อยแบบเหลือเชื่อค่ะแล้วการก็จะใส่ตัวน้ำตาลทรายนะคะประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำหนึ่ง สอง ทำเป็นน้ำซอสกะปิไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะสะดวกต่อการผัดใส่น้ำตาลเพื่อลดความเค็มของกะปิลงนะคะแต่กะปิของการน่ะก็ไม่ได้เค็มอะไรมากมายนักหนาหรอกตอนผัดอ่ะต้องมีเทคนิคต้องมีวิธีการผัดการจะใช้ผัดแบบรวดเร็วปานสายฟ้าผ่า <laughs> โดยการจะมามัวยืนยี่ขยี้กะปิอยู่ก็ไม่ใช่ที่นะอ่านี่เราก็ต้องจัดการให้เสร็จเรียบร้อยเลยพอลงกระทะก็แบบมือเชฟเลยอะฟุ้งปั๊มฟุ้งปั๊มฟุ้งปั๊มสู้ซี่สู้ซี่สองทีขึ้นเงี้ยโอ้ประมาณนั้นเลยเออ <laughs> จริงๆนะบางกับข้าวบางเมนูอย่างผัดผักบุ้งไฟดงไฟแดงเงี้ยคือต้องการความเร็วไงผัดออกมาแล้วเขาจะน่ากินน่ากินเชียวเคี้ยวจีพอทีเราผัดเองทำไมผัดแล้วทำไมยิ่งผัดยิ่งหมองยิ่งตั้งยิ่งนาน <laughs> ยิ่งคล้ำยิ่งดำเออนี่ไงสำคัญที่ตอนการผัดการเตรียมของกันว่าจริงใช่ชัวร์อืม <laughs> เมนูไหนที่เร็วต้องแข่งกับไฟก็ต้องแข่งอย่างเงี้ย เราจะไปยืนใจเย็นอยู่ก็ไม่ใช่ที่ อืมหอมกะปิอ่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ นี่เลย วิธีอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาผัดเห็ดเข็มทองไม่ให้น้ำท่วมทุ่งนะ การจะเอาตัวเห็ดเข็มทองมาลวกกับน้ำร้อนก่อนค่ะ โดยการนะคะจะใส่เกลือลงไปเพื่อควบคุมอุณหภูมิน้ำนะคะ นิดหน่อยพอค่ะ กระจายเกลือให้ละลายนะคะ น้ำร้อนกลับขึ้นมาแล้วนะคะ การก็จะเอาตัวเห็ดเข็มทองค่ะ ลงไปลวกค่ะ แป๊บเดียวพอนะคะ ลวกเสร็จปุ๊บ อ่าเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ อ่าเห็ดเข็มทองนิ่มแล้วนะคะ การก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ นี่ ก็เห็ดเข็มทองเขาก็จะมีความอ่อนตัวแบบนี้นะ เดี๋ยวการจะเอาไปน็อกน้ำเย็นหยุดความสุกของเขาไว้ค่ะ นี่นะคะ เห็ดเข็มทองค่ะ การเอาไปน็อกน้ำเย็นแล้วการก็บีบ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 เอาน้ำออกนะคะ เพื่อใส่น้ำมันลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ที่การเจียวไว้ หลังจากนั้นก็เพื่อนๆนะคะ ใส่กระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็ พริกนะคะ ลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ พริกกับกระเทียมนะคะ หอมได้ที่แล้ว เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ เพื่อนๆอยากให้หมูสับมีความนิ่ม สามารถเหยาะซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปหมูสับนะคะ บนหมูสับค่ะที่ยังไม่สุกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผัดค่ะ เนี่ยค่ะ หมูสับก็จะมีความนิ่มขึ้นนะคะ ผัดให้หมูสับสุกสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากนั้นให้เพื่อนใส่ตัวน้ำซอสกะปินะคะ ที่การผสมไว้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เห็นน้ำน้อย เติมน้ำได้ค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอคลุกคลิกพอค่ะ เร่งไฟแรงเลยจ้า ให้เพื่อนชิมรสชาติดูนะ ของการโอเคแล้วค่ะ มีความเค็มๆ มีหอมๆกะปินะ แล้วก็มีหวานนิดๆตามท้ายมาค่ะ นี่ค่ะ เร่งไฟแรงเลยค่ะ การใช้ไฟแรงสุดเลยนะคะ ผัดให้น้ำซอสเข้มข้นสักนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วปั๊บนี่ค่ะ มาจ่อรอเลยค่ะ เห็ดเข็มทองค่ะ ใส่ปั๊บลงไปนะคะ คลุกเคล้าค่ะ เห็นน้ำแห้งเติมน้ำได้นะคะ นี่แหละค่ะ ลวกก่อนนะคะ วิธีการลวกก่อนผัดยังไงก็น้ำไม่ท่วมค่ะ แล้วไฟก็ต้องแรงด้วยนะคะ คั่วสองทีพอค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊สจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เห็ดเข็มทองผัดกะปิใส่หมูสับนะคะ มาคู่กับข้าวต้มร้อนๆเลยค่ะ ตักข้าวต้มร้อนๆมาเลยนะคะ เด็ดมากเลยค่ะ เมนูนี้ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ นะ นี่ผัดอย่างนี้นะคะ น่ากินแน่นอนค่ะ หอมกะปิเลยค่ะ ยันท้ายซอยแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ